วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ประจำวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคม 2565 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มด้วยการสรุปลักษณะอากาศประจำวัน ก็จะมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน และก็ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศเย็น กับมีลมแรงและมีฝนบางแห่ง แล้วก็มีพายุโซนร้อนกำลังแรงเนสาดบริเวณตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน ในวันที่ 16 คาดว่าพายุจะเคลื่อนผ่านตอนใต้ของเกาะไหหลำ ประเทศจีนและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 19-20 ตุลาคม หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังตามลำดับอย่างรวดเร็วในระยะต่อไป ซึ่งก็จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งจังหวัดอุบล มีฝนตกในช่วง วันที่ 20-21 ตุลาคมนี้นะครับ แต่ว่าคาดว่าเป็นฝนกระจายนะครับ ไม่ใช่เป็นฝนหนักนะเป็นการคาดหมายลักษณะอากาศนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้รักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศทั้งฝนทั้งหนาวในช่วงนี้นะครับลำดับต่อไปครับเป็นการรายงานสถานการณ์ฝนและน้ำท่าของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันที่ 16 ตุลาคมมีปริมาณฝนสูงสุด 33 มิลลิเมตรที่อำเภอเขื่องในครับ สถานการณ์น้ำท่า ระดับแม่น้ำมูลณวันที่ 16 ตุลาคม สถานีวัดน้ำ M7 สะพานเสรีประชาธิปไตย ระดับน้ำอยู่ที่ 116.47 เมตร รทก.สูงกว่าระดับตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบ 4.47 เมตร ระดับน้ำลดลงจากวันก่อนหน้า 2 เซนติเมตร เป็นวันที่ 2 ต่อเนื่องนะครับ มีอัตราการไหลผ่าน 5,705 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนแม่น้ำมูลและลำน้ำสาขา ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ระดับน้ำยังคงสูงกว่าระดับตลิ่ง แต่มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง สำหรับแม่น้ำโขงที่สถานีอำเภอโขงเจียม ระดับน้ำอยู่ที่ 97.92 เมตร รทก.ลดลงจากวันก่อนหน้า 0.04 เมตร ต่ำกว่า ระดับแม่น้ำมูล 5.61 เมตร และระดับน้ำมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ สถานการณ์ลุ่มน้ำชี ศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้ากอนช.ภาคอีสาน ได้รายงานว่าระดับน้ำแม่น้ำชีและลำน้ำสาขา ลุ่มน้ำชีตอนกลางบริเวณอำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภอจังหาร อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโกสุมพิสัย และอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดมหาสารคาม รวมถึงอำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นในอัตราที่คงที่ ส่วนบริเวณอำเภอบัญจาคีรี อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ระดับน้ำลดลง แต่ยังคงสูงกว่าระดับตลิ่ง และมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับรายงานสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดอุบลราชธานี ณ วันที่ 16 ตุลาคม ก็มีผู้เดือดร้อน 19 อำเภอ 139 ตำบล 1,205 หมู่บ้าน เป็นการดำรงชีพ 10 อำเภอ 38 ตำบล มีการอพยพ 246 หมู่บ้าน 10,870 ครัวเรือน 33,037 คน ส่วนพักพิงชั่วคราว 117 จุด โดยภาพรวมอพยพเพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้า 5 ครัวเรือน 20 คน ส่วนพักพิงชั่วคราวเพิ่มขึ้น 1 จุด สำหรับในด้านการเกษตรก็ได้รับผลกระทบ 18 อำเภอ 141 ตำบล 1,075 หมู่บ้าน 47,207 ครัวเรือน คาดว่าพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายประมาณ 350,000 ไร่นะครับ สำหรับการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ซึ่งก็มีการประชุมทุกวัน แล้วก็จะมีการแถลงข่าว ในเวลาประมาณ 10:30 น.โดยประมาณก็มีการประชุมร่วมกับท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็หัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระบบ Zoom Meeting ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีการติดตามสภาพอากาศสถานการณ์น้ำรวมทั้งการรายงานข้อมูล ต่างๆการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับก็กระผมก็ได้มีข้อสั่งการในที่ประชุมอยู่4ข้อด้วยกันครับข้อ1ก็คือให้ทุกหน่วยได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพอากาศ โดยรายงานสถานการณ์ให้เป็นปัจจุบันและแจ้งให้ประชาชนทราบ ข้อ2ให้ทางอำเภอติดตามข้อเรียกร้องและความต้องการของประชาชนที่ยังไม่ได้รับการดูแลเพื่อเข้าไปติดตามช่วยเหลือรวมทั้งการบริหารจัดการถุงยังชีพให้เพียงพอต่อความต้องการรวมทั้งการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจถึงการช่วยเหลือของภาครัฐที่มีต่อประชาชน ประการที่3ก็คือให้อำเภอเร่งรัดดำเนินการสำรวจความเสียหายพื้นที่การเกษตรและเพื่อเยียวยาประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ประการที่4ก็คือให้อำเภอสำรวจความเสียหายและการเยียวยาผู้ประสบภัยในเรื่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัยตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีครับ สำหรับกรณีที่ปรากฏในสื่อโซเชียลบางสื่อว่าประชาชนผู้ประสบภัยชาวอุบลไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง เช่นกรณีหนึ่งเนี่ยอยู่อำเภอเมืองนะครับ ก็ได้ให้ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้ลงไปตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่า ได้ยืนยันนะครับโดยทางสมาชิกสภาเทศบาลในพื้นที่ว่ามีการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี มีถุงยังชีพที่ส่งไปให้โดยตลอดนะครับ ก็ การรายงานข่าวลักษณะดังกล่าวก็อาจจะเป็นไปได้ว่า พี่น้องประชาชนต้องการได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ ขอความร่วมมือทางพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าประชาชนต้องการสิ่งของเครื่องใช้เพิ่มเติมหรือไม่เพียงพอนะครับก็สามารถแจ้งข้อมูลเข้ามาที่สำนักงานปภ.จังหวัดที่ว่าการอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่ส่วนราชการจะได้ดำเนินการช่วยเหลือโดยทันทีนะครับ สำหรับการแถลงข่าวประจำวันนะครับเวลาประมาณ 10:30 น.พี่น้องประชาชนก็สามารถติดตามรับชมการแถลงข่าว ได้ทาง สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์และเพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับข้อมูลการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็มีหลายๆหน่วยนะครับที่ลงไป ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ วันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาก็มี คณะของท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินและก็คณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้รับอุทกภัย ครับ โดยเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข ในเขตสุขภาพที่ 10 นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้ลงพื้นที่ศูนย์พักพิงชุมชนท่ากอไผ่หาดสวนยาหาดแสนสุข 1 เขตอำเภอวารินชำราบ เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ประชาชน นะครับแล้วก็มอบเวชภัณฑ์ที่ยาที่จำเป็นนะครับหลังจากนั้น ท่านนายแพทย์ทวีสินและคณะได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลสนามอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองวารินชำราบ เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยในพื้นที่รวมทั้งรับฟังการสรุปสถานการณ์อุทกภัย ของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะครับ ของอำเภอวารินชำราบแล้วก็อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปวันที่ 15 ตุลาคมนะครับกระผมพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดคุณพัฒนันยังตรงก็ได้รับมอบถุงยังชีพสิ่งของอุปโภคบริโภคจำนวน 900 ชุดจากบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับซึ่งมี นายพานุวัฒน์ วงศรีพรหมผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางพร้อมด้วยพนักงานบริษัทร่วมมอบด้วยนะครับแล้วก็มีของบริษัท CP RAM จำกัดบริษัทสยามแมคโครจำกัดนะครับแล้วก็มีของ MCOT นะครับ ที่ได้ และเครือข่ายร่วมมอบสิ่งของด้วยนะครับพร้อมแจกซิมเรียนฟรี ซิมเรียนที่บ้านโทรฟรีด้วยนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็มอบถุงยังชีพ 1,000 ชุดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีโดยนายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดก็ได้เป็นสื่อกลางนะครับ โดยที่ได้รับมอบจากผู้บริหารธนาคารไทยธนชาติ TTB และ สมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วรถมือสองนะครับ ได้มอบถุงยังชีพนะครับด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็มี คณะสงฆ์วัดหนองแสงธรรมยุทธ์นะครับคณะชาวบ้านหนองแสงและญาติธรรม โดยพระมหาธานีญาณวิสุทโธเจ้าอาวาสวัดหนองแสงตำบลสิงห์อำเภอเมืองยโสธร ได้มาบริจาคนะครับมีหมอน400ลูกน้ำดื่ม400แพ็คเสื่อ50ผืน ข้าวสารอาหารแห้ง200ชุดและเงิน 15,000 บาทเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับทั้งนี้ครับหากพี่น้องประชาชนหรือหน่วยงานใดประสงค์จะร่วมแบ่งปันน้ำใจให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยชาวอุบลราชธานีก็สามารถบริจาคผ่านศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมของจังหวัดอุบลราชธานีณศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี และสามารถติดต่อทางโทรศัพท์หมายเลข 045344635-7 ได้ทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ ขอรายงานข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในส่วนเส้นทางการเดินทางสัญจรในระหว่าง อำเภอเมือง กับอำเภอวารินชำราบที่ยังพอใช้การได้คือทางหลวงหมายเลข 231 บัวท่าบัวเทิงตอนถนนวงแหวนรอบเมืองอุบลราชธานีกม.ที่ 32+500 ถึงกม.ที่ 34+700 น้ำสูง 15 เซนติเมตรเป็นช่วงๆซึ่งสภาพโดยรวมเป็นปกติรถทุกชนิดสามารถสัญจรได้นะครับ โดยแขวงทางหลวงอุบลที่ 1 ได้รายงานการดำเนินการล่าสุดก็คือ มีการทำแนวกำแพงกั้นน้ำไปแล้วทั้งสิ้น 2,814 เมตรซึ่งครอบคลุมทุกจุดที่เสี่ยงน้ำท่วมขังหมดแล้วมีการจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังสูบน้ำที่ซึมเข้าผิวทางนะครับ แล้วก็เพื่อรักษาสภาพถนนให้ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัย จัดทำโรงครัวเพื่อบริการทีมงานจิตอาสาที่ร่วมกรอกกระสอบทรายเป็นแนว ป้องกันน้ำท่วมบนถนน ทางหลวงหมายเลข 231 นะครับ ซึ่งวันนี้จากการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ก็ได้รับทราบจาก ผู้แทนแขวงทางหลวงว่า ในวันที่ 17 ตุลาคมถึงประมาณวันที่ 21 นะครับหรือ ประมาณนั้นนะครับประมาณ 5 หรือ 6 วันเนี่ยนะครับก็จะมีการไปกู้ถนนนะครับ เส้นทางสาย 23 นะครับ ประมาณระยะทางประมาณ 1,200 เมตรที่ตรงบริเวณบ้านดอนชีนะครับ ซึ่ง คาดว่าสถานการณ์ก็น้ำน่าจะลดลงไปนะครับก็จะมีการก่อกระสอบทรายแล้วก็มีสูบน้ำออกนะครับก็จะทำให้เส้นทางที่จากอุบลไปยโสธรก็สามารถที่จะเดินทางได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องขอความร่วมมือทางจิตอาสานะครับจากอำเภอต่างๆมาช่วยในการก่อกระสอบทรายนะครับ ที่บริเวณ หมวดการทางหนองไฮนะครับจะอยู่บริเวณนั้นนะครับซึ่งก็ได้ประสานทาง ท่านปลัดจังหวัดนะครับแล้วก็ประสานทางจิตอาสาไว้แล้วนะครับเราก็จะดำเนินการ ในการกู้ถนนนะเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็ได้ทราบข่าวว่ามีหลายๆเส้นทางนะครับก็ มีน้ำลดลงนะครับมีน้ำลดลงเมื่อมีน้ำลดลงเราก็ สามารถที่จะนำไปกู้ทางนะครับหรือปรับปรุงทางได้เพิ่มขึ้นครับ ขอ รายงานนะครับผลการดำเนินงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของหน่วยงานต่างๆ ก็จะมีมณฑลทหารบกที่ 22 จัดรถและเรือรับส่งบริการพี่น้องประชาชนข้ามระหว่างอำเภอเมืองอุบลราชธานีกับอำเภอวารินชำราบ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายมีการจัดชุดทีมแพทย์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมรักษาพยาบาลพี่น้องประชาชนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีก็มีการจัดกำลังตำรวจจราจรอำนวยความสะดวกด้านการจราจร บนถนนสาย 231 บัวท่าบัวเทิงแล้วก็เส้นทางใกล้เคียงที่มีการจราจรคับคั่ง รวมทั้งได้มีการออกตรวจสอบตรวจตราความปลอดภัยของบ้านเรือนทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เพื่อป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพที่มักจะฉวยโอกาสน้ำท่วมโจรกรรมทรัพย์สินของมีค่า รวมทั้งได้จัดรถตู้บริการรับส่งประชาชนระหว่างโรงเรียน เบญจมมหาราชไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ศูนย์ปภ.เขต 13 อุบลราชธานีก็เตรียมบุคลากรเครื่องจักรกลยานพาหนะเรือนเท้าแบน บริการรับส่ง พี่น้องประชาชนข้ามระหว่างอำเภอเมืองกับวารินชำราบนะครับ ได้ดำเนินการสนับสนุนเรือท้องแบนนะครับสิ่งของต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมทั้งรับมอบสิ่งของผู้ประสบภัยจาก AHA Center จำนวน 800 กว่าชุดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจัดตั้งจุดปฐมพยาบาลในจุดพักพิงจัดทีมสุขภาพ ดูแลจิตใจทีมประเมินสุขภาพจิต จัดส่งยาเวชภัณฑ์ให้กับผู้ป่วยเรื้อรัง จัดระบบการส่งต่อให้เกิดความรวดเร็วเฝ้าระวังโรคติดต่อ ต่างๆนะครับ ซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ได้แจ้งในเรื่องของการประเมินสุขภาพจิตนะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ พบว่ามีผู้ที่เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย 14 รายนะครับ ซึ่ง ทางทีมแพทย์ก็ได้เข้าดำเนินการนะครับ แล้วก็ได้ดูแลอย่างดีแล้วนะครับ อยู่ในขั้นที่ว่า มีความปลอดภัยนะครับ แต่ว่าก็คงจะต้องติดตามเฝ้าระวังเป็นพิเศษอีก 182 รายนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็คงมีอีกหลายๆหน่วยงานนะครับ ซึ่งผมคงจะได้นำเรียน ทยอยนำเรียนไปในวันต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ รายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง